ภารกิจใช้สิทธิ์เที่ยวดีมีคืน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยแจนจะไปเที่ยวค่ะ ปีนี้เนี่ย สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แจนตั้งใจว่าจะใช้สิทธิ์เที่ยวดีมีคืนให้คุ้มที่สุด มาดูกติกากัน กติกาหลักมีไม่เยอะ แต่ว่าจะต้องแม่นนะ ข้อที่หนึ่งใช้ได้ทั้งค่าที่พักแล้วก็ค่าอาหารเลย ทีนี้ค่าอาหารเนี่ยรวม service charge ด้วยดีเนาะ รอบนี้สุราเบียร์ไวน์รวมได้หมด แต่ว่าจะต้องจ่ายระหว่าง ยี่สิบเก้า ตุลาถึง สิบห้า ธันวาคม หกแปด นะทุกคน และที่สำคัญที่สุดจะต้องจ่ายให้กับร้านที่จด VAT เท่านั้น ทีนี้เนี่ยตัวที่ต้องแยกออกมาเป็นสองขาคือใบกำกับภาษี ถ้าสมมุติว่าได้ใบกำกับภาษีเป็นกระดาษมา จะใช้สิทธิ์เอามาลดหย่อนได้แค่ หนึ่งหมื่น แรก แต่ถ้าร้านออก e-Tax Invoice ที่เป็นใบกำกับภาษีแบบอิเล็กทรอนิกส์ให้ จะใช้สิทธิ์ได้ สองหมื่น เลย คือหมื่นแรกอะก็ได้อยู่แล้ว แล้วก็ได้เพิ่มอีกหมื่นหนึ่งด้วย แต่ว่าอีกอย่างนะ ที่จะต้องคิดว่าเราจะใช้สิทธิ์อะไรเพิ่มได้อีกบ้างเนี่ย ก็คือถ้าสมมุติเราไปเที่ยวเมืองหลัก พวกแบบกรุงเทพ เชียงใหม่ ภูเก็ต กระบี่ อย่างเงี้ย เราก็จะหักได้แค่เท่าเดียว สูงสุดเมื่อกี้ก็คือ สองหมื่น ถ้าเป็น e-tax เนาะ แต่ว่าถ้าหากว่าไปเที่ยวเมืองรอง มันจะเอามาหักลดหย่อนได้ หนึ่งจุดห้า เท่า ไม่ได้หักสูงสุดได้แค่ สองหมื่น แล้ว แต่เป็น สามหมื่น เลย เท่ากับว่าถ้าแจงวางแผนดีๆ เลือกเมืองรอง แล้วมีหลักฐานถูกต้อง สิทธิ์ที่ได้กลับมาก็จะช่วยลดภาษีของแจนได้อย่างเห็นผลเลย ทีนี้แจนก็จะบอกกับตัวเองว่า เที่ยวให้คุ้ม ใช้สิทธิ์ให้ถูก เก็บเอกสารให้ครบ ได้ทั้งประสบการณ์ดีๆ แล้วก็ประหยัดภาษีไปพร้อมกัน แต่สิ่งที่จะบอกทุกคนคือ ยอดที่เมื่อครู่บอกอ่ะ มันไม่ใช่ตัวเลขที่จะมาลดภาษีได้ทั้งหมดนะ ตัวเลขนั้นคือลดหย่อน ลดหย่อนปุ๊บเนี่ย พอเอามาหักออกจากเงินได้พึงประเมินที่หักค่าใช้จ่ายแล้ว เราหักลดหย่อนเมื่อกี้ ตามสิทธิ์ที่เราได้จากการเที่ยวดีมีคืนเนี่ย เราก็จะได้เป็นเงินได้สุทธิ แล้วเงินได้สุทธินั่นแหละที่มันลดลงจากการที่เราได้ลดหย่อนเที่ยวดีมีคืนลงมาเนี่ย เราก็เอาเงินได้สุทธินั่นน่ะไปคำนวณอัตราภาษีตามขั้นบันได ถึงจะได้ภาษีที่จะต้องจ่าย เพราะฉะนั้นแล้วลดหย่อนตามเที่ยวดีมีคืนไม่ได้เท่ากับภาษีนะ เพราะว่าลดหย่อนนี้เป็นตัวเอามาหัก หักได้แล้วเงินได้สุทธิเท่าไหร่ ค่อยเอามาคำนวณภาษีตามอัตราขั้นบันไดของตัวเรา ซึ่งแต่ละคนก็จะมีฐานภาษีไม่เท่ากัน จบคลิปนี้แล้วค่ะ เดี๋ยวไปต่อกันที่ตัวอย่างคำนวณเที่ยวดีมีคืนของบุคคลธรรมดาในคลิปหน้า แล้วเดี๋ยวเจอกันนะ บ๊ายบาย